สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายจะพามาทําหน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้ดองที่ยายสับวันนั้นนะคะยายแช่ไว้สองคืนค่ะนี่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะขาวๆเลยจ้ะเดีย๋ยวยายจะมาล้างขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาล้างขึ้นตั้นขึ้นจาก น้ำนี่แหะคะ่ะใช้ที่กองกะทิกองล้างๆให้ดีนะคะต่อไปจะล้างสองน้ํานะคะทุกคนนี่เห็นไหมขาวจืวเลยย้าแช่ไว้สองคืนนะคะย่ายทำสองแบบนะคะอีกแบบหนึงเป็นแบบแผ่นอันนี้แบบใช้ไปแ,บบแกงกะทินะคะ อ่อนๆเลยค่ะอันนี้ทำแล้วทำใส่ขวดไว้อันนี้แบบเส้นเล็กนะคะแบบนี้อันแบบนี้นะคะแต่อันนี้ยังไม่ได้ทำพิ่งจะทำอันนี้ทำครั้งแรกนี่รับรองอร่อยมากเลยค่ะทำมาไว้แล้วเนี่ยแกงได้แล้วอันนั้นมวเรามาล้างกันเดี๋ยวยายจะมาล้างนะคะล้างก็ไม่ยากค่ะ แล้วก็มากรองใส่ที่กรองกะทิกรองใส่ที่กรองกะทินะคะกรองน้ําออกนะคะกรองน้ําเพาออกแล้วยายก็จะล้างไปอีกสองสองครั้งนะคะออตอนแรกยังไม่ต้องกรองกะทิก็ได้หยิบมาเฉยก็ได้ค่ะหยิบมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปล้างอีกสองครั้งนะคะตรงเนี้ยล้างอีกสองครั้งนะคะทุกคน เดี hey, ๋ยวเรามาทำจันตาอันนี้ยายก็ล้างได้สองน้ำแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมคะขาวสะอาดเลยค่ะอันนี้หน่อไม้แบบเส้นเล็กนะคะอันนี้ก็แบบเส้นใหญ่นะคะอันนี้ไว้แกงกะทินะคะทุกคนเดี๋ยวยายจะทำขั้นตอนต่อไปให้ดูนะคะืสูตรของยายก็จะมีเกลือแล้วก็นี่คะ่ะข้าวสาร เขาเหนียวค่ะเสารเหนียวใส่ไปนิดหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะนะคะทําให้หอมอร่อยนะคะถ้าใส่เยอะควรมันจะเปรี้ยวนะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือใส่เกลือลงไปแล้วใส่น้ำ เขาให้เข้ากันจ้านวดนวดนวดให้เข้ากันหลังจากที่เราเอามาหัน่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะมาสับๆนะคะแล้วเราก็แช่น้ำไว้สองคืนใส่เกลือนิดนึงนะคะ เวลาเราใส่แช่น้ำเราต้องใส่เกลือด้วยนะคะทุกคนถ้าไม่ใส่เกลือนี่หน่อไม้จะดำแล้วก็จะเน่านะคะต้องใส่เกลือบางคนไม่ใส่เกลือก็ไม่รู้นะแต่ยายใส่เกลือแล้วมันดีค่ะดีจ้ะเวลาแช่แช่ได้สองคืนแล้วเราก็ล้างล้างสองน้ำ ล้างของน้ำแล้วเป็นแบบนี้แล้วเราก็ล้างใส่น้ำสะอาดนะคะตอนนี้ใส่น้ำสะอาดแล้วมานวดด้วยเกลือแล้วก็โรยด้วยข้าวสารนิดหน่อยข้าวสารนี่จะเอาเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้นะคะแล้วแต่มีนะคะแต่บ้านยายมีข้าวเหนียวเรยก็ใส่ข้าวเหนียวอยใ,ใส่เยอะนะคะใส่นิดๆนหน่อยๆ ให้จะชิมดูรสชาติกันอีกหน่อยหนึง่งไม่ได้ที่ให้เค็มนิดนึงเดี๋ยวจะเปรี้ยวไวนะคะไม่ไม่ใช่เค็มหรอกเอาพอดีพอดีพอดีรสปากเรานี้แหละค่ะีย่ยายทำคนเดียวถือกล้องด้วย เลยไม่ค่อยถนัดก็เลยใช้มือเดียวนะคะไม่เป็นไรมือเดียวก็ทําได้จะ้ะมาเยอะแล้วขอชิมอีกคำหนึง่งนี่อร่อยกินได้นะคะเนี่ยอืมได้แล้วนิดนึงนิดนึ่งอีนิดนึ่งมันจะพอใจ โอเคได้แล้วนาทีแล้วส่วนน้ำที่เรานวดนวดเนี่ยเราก็จะใส่ขวดไปด้วยนะคะเนี่ยใส่ไปในขวดด้วยนะทุกคนไม่เอาทิ้งนะคะน้ำอย่าปไปใส่เยอะต่อไปมาทำอันนี้ทำเส้นใยทำต้นไ้หน่อไม้แผ่นหน่อไม้แผ่น เอาไว้แกงกะทิใส่น้ำสะอาดลงไปใส่เกลือใส่ข้าวตาลนิดหน่อยทำเหมือนกันค่ะขยำขยำขยำเหมือนกัน <c oughs> <c oughs> ขออภัยนะคะเมื่อกี้ <c oughs> ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะนี่ได้ที่แล้วค่ะ ที่ย้ายไอว้ที่แล้วชิมแล้วค่ะพอดีนะคะอันนี้แบบใหญ่นะคะอันนี้ไปแกงกะทิอันนี้เอาไว้แกงปลาทำซุปหน่อไม้แกงกายนะคะเดี๋ยวยายจะบรรจุขวดนะคะต่อไปนี่ยายจะใส่ขวดรูด,ด้วยนะคะ ยายล้างหลไว้แล้ว,ลว <c oughs> ยายจะใส่กวดโหลไปเลยเ <c oughs> วลาแกงเวลาเราแกงหม้อใหญ่ๆเราก็เอาในขวดโหลกแกงนะคะแต่ถ้าเราแกงน้อยเราก็เอาในขวดเล็ก แล้วแบ่งได้ค่ะใช้ทัพีตักนะคะอย่าใช้มือนะคะโอ้ได้เยอะเลยอ๋อโหลนี้ก็ได้มากได้เยอะ ค่ะได้เยอะเลยลนูนึงก็ได้เยอะมึงกดกดนิดหน่อยกดลงไปอันนี้เผื่อใส่น้ำนะคะไปเราก็จะใส่รูนี้แผ่นใหญ่ ใหญ่ไว้แกงไก่แกงกะทิแกงหมูก็ได้ค่ะแกงกะทิอร่อยนะคะใส่พริกแกงใส่พริกแกงแล้วก็ผัดผัดผัดหมูผัด,ผด,ผด,ผดไก่แล้วก็ใส่พริกแกงแกใส่หน่อไม้ใส่กะทิแบบนี้ก็ขายได้สบายคนที่ ขายของอะเอาไปขายคนที่ทํากินก็ทํากินทาไตรบาตรไตรทำบุญไปค่ะมีปัญหาเลยเรามีของอยู่ในบ้านแล้วเราก็จะเห็นไหมคะเน๋ยวยาจะเอาน้ําใส่น้ําก็เอาน้ําอันนี้แหละค่ะน้ําที่เรานี่แหละน้ําที่เราจากหน่อไม้นี่แหละค่ะใส่ลงไป นะใส่หน้ไม้พอท่วมเอ้ยใส่น้ำพอท่วมโอเคเลยขนาดนี้ค่ะนี่ไหมคะสวยงามเอามือกดๆให้น้ำท่วมสองสาวันกินได้เลยค่ะหรือจะเก็บไว้นานๆก็ได้ไม่เป็นอะไรไม่ได้ผิดอะไรนะคะยายจะใส่น้ำอีกนิดนึง นี่โอ้ดีเลยลก็มาปิดฝาฝานี่ล้างให้สะอาดเลยปิดฝาแล้วนะคะทุกคน,นเห็นไหมคะเราก็จะได้่อาไม้ดองสองกระปุกสองกระปุกเดี๋ยวกระปุกนี้กระปุกนี้เป็นโหลนี้ โลนี้เป็นหน่อไม้เล็กโลกนี้เป็นหน่อไม้ใหญ่จ้ะโลนี้เป็นหน่อไม้ใหญ่นะคะส่วนโลนี้เป็นหน่อไม้เล็กนะคะเยอะเกินไปดี่ยายเอาออกแน่นเกินก็ไม่ใช่ทำเองทำเยอะๆเลยค่ะนี่นะคะเวยงามเลย ได้หดอไม้สองโหลแล้วได้ดอไม้สองโหลแล้วจ้าวันนี้อ่าทุกคนไปทำตามนะคะไม่ยากนะคะส่วนที่เหลือนี้ยายก็จะใส่ขวดใส่ขวดนี่นี่ขวดยายล้างไว้แล้วนี่ขวดยายล้างไว้ล้างตากแดดแล้วยางดีค่ะนี่ที่ทำแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะนี่เห็นไหมคะ นี่เวลาจะกินอะไรก็สบายจะขายหรือจะให้ญาติพี่น้องก็ได้ค่ะแล้วแต่เราชอบนะคะค่คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน่ทุกคนทำตามนะคะคนไหนทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะคนไหนทำยังไม่เป็นก็มาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเดินทางตลอดปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ